ว่างๆนะครับ ไม่มีอะไรทำ ก็เอาน้องก้าวมานอนเล่นด้วยนะ นี่น้องก้าวนะ ชอบให้คนนอนกอดนะ เมื่อกี้พอลุกออกมาเนี่ยมันร้องเลยนะ ให้นอนกอดต่อนะ เหมือนปุยเมฆไง ใช่ไหมน้องก้าวใช่ไหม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  น้ำลายนี่หยดจังเลย เออ ไหนไอ้แบงค์ลองลุกดิ ลองลุกดิ เดี๋ยวแบงค์ร้อง แบงค์ร้องให้คนนอนกอด จะให้คนนอนกอด ไอ้แบงค์ลุกดิ เดี๋ยวแบงค์ร้องอีก ลุกเลย ทำเป็นเดินหนีมันอะ ทำเป็นเดินหนีมันอะ ทำเป็นเดินเข้าบ้านเนี่ย เฮ้ยสั่นละเรียกละเรียกละ เฮ้ยออกมาหามันดิ มาหามันดิ เออจะให้คนนอนกอดเออ นอนกอดดิ ลูบหัวด้วย กอดมันดิเอาหน้าซบมันเลยมันชอบ อืม นอนกอดเลย นี่ครับวันว่างๆก็เอานกออกมาเล่นข้างนอกครับ เนี่ยเอาพวกลูกนกออกมาเล่นข้างนอก เอามาอาบแดดเอามาอะไรมั่งนะ เนี่ย ไหนลองลุกดิ ลุกเลย ถ้าเป็นอันนี้ <laughs> มากอดหนูหน่อยนะ หนูเหงา หนูอยากนอนด้วย แต่หนูน้ำลายหยดอะ นอนกอดหนูเว้ยนอนกอดมันเลย นอนกอดน้องก้าวหน่อยนะ น้องก้าวเหงา อืม น้องก้าวเหงาเหรอหนู ฮะ ไอชิเดอร์ เหงาเหรอ ดูตาสีฟ้านะด้วย สวัสดีคนดูดิ สวัสดีคนดูดิ ฮะ ก้าวสวัสดีคนดูดิ ชอบอ่ะ เล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม เออตาสีฟ้าด้วยดูแก้มเป็นแก้มเออโอ้ขนนี่แบบเหมือนปุยเมฆโอ้ยขี้แก้วขี้แก้ว เลยไม่อยากให้นอนบนตัว ไม่งั้นเละทั้งตัว อ่า ไอ้แบงค์ลุกเก็บขี้ด้วย ร้องไหมร้องไหม ก็หนูขี้บ่อยอ่ะ ทำเป็นเดินหนีนะ ร้องตามแน่ <laughs> จะให้คนเขานอนกอดเหรอ ให้นอนกอดเหรอ ฮะ มานอนกอดน้องหนูหน่อย น้องก้าวขี้ขี้อ้อนยังเลยนะ ฮะ ขี้ดื้อฮะใครขี้ดื้อใครขี้ดื้อ เออ โอเค ปิดคลิปไหมปิดคลิปดิแบงค์
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับโบ๊ทช่องโบ๊ทหาถ่ายไปเรื่อยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ เอ่อ เพจใน Facebook นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้นะครับผม
ชื่อเพจชื่อ
ยา Lovely Animal นะครับ
อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ นะ ตัวนี้ชื่อน้องก้าวนะน้องก้าว เออคีออนนะ โอเค จบที่ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ ขอบคุณครับ